เข้าไปยุ่งในต็อ,อย่างขนาดนีตลิงแค่อย่างน่าสองคนนะนะห่าเฮ็ดไมกันยี่เอเมียพออบ้มกับตัวสร้างอันใดใหญก่อนกัน <c oughs> ครับเขาซูซองเอมี่สวัีดวันนี้พวกเขามาที่สวนสัตว์บ้านเกิดจะเข้าไปดข้างในเลยว่ามันมีอย่างนจะมีสัตว์อย่างแน่ย่งเขาทายให้ดเปบรรยากาศข้างในกันเลยม่แามันไม่่เอ็มเอ็มหมาเขียนไตัวนี้กันแสใหม่งน่นเอตไป้าีไวไเยังเอมี่ระวังตัวลิงมันที่ดื้อดึงกระเป๋าลูกเด้อ

งานเห็นกระดาษมันควรเข้าไปอยู่ข้างในเจ๊ก็จะไปเขียนใต้บอกอยู่ว่าลิงอย่างลิงบล็อกภูเขาตัวอย่างขันไอ้มิตรลิงให้อย่างน่ะสองคนนั่นน่ะหาเฮ็ดให้กันยีด ก็ต้องกันก็ต้องหักกันในมีต้องหาแเพกันนะใจหงีบล่าสุดโอ้คือแลเหงะตาแหงนั่งสุดเนาะตาคุณอยมีโมเมนต์นี้เลยไดยังเก่งกันแบบเออใจหงอกใจอย่างยำเท้าคันบอใจเหยบใจมัดก็ได้เสือหงอ์ l o n ง้ เดินทางสามารถบริจาคงินได้ค่มีบมมบจบปนหาบริจาคเงินค่าเข้าขกาแฟลดิมีเจ้าบึงหอมั้ลัง,งแดงะดดีบงยันนั่นฝังไว้งอ <c oughs> กับบึงทอมันมันฝังไว้ <c oughs> ่อยเ,เอม็มไปทางเดียวัหรไ,ไม่อย่างหรอตะลิงว่ะลิงห,งห,หน่ยเนาะ เอมี่กสงยังยังยัอมี่อมยพอบมกับตัวสร้างอันใดไงก่อนกัน่นตัวสร้ง่า่ตัวสร้างนะเอาเห็นหูก เอมี่เอมเอีมอ่มตอบไหมสร้างกับเพบ่้มเป็นไทยไงก่อนก่อ,น, <c oughs> น,อยนยืนหยันคำเก่า <c oughs> ไปทั้งไถนนี่ที่ใส่อันใน,ใน,นี้มั้ง,งแต่ละจุดคนจะมีคนเผาคนงามบอกถาวอันนี้สวนกีดยาง โอ้ตัวหมีลูกย่ไปเป็นไหมตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหตัวหมียังมีบางนาหรอไปใส่ หมีหนักกินอย่างวะไ,ไปแล้วมีควายเย,ย,ยินอันนั้นหมีอันนี้ควายก็เแลบบยจะ <c ười> เป็นที่มาของคำว่าหมีควายเดะมันนี้ก็ตตวหมีฟังยิง่ดิล้กเห็นบน จะมีอะไรตัวเป็นนอนดเป็นมันนอนอันนี้มันอย่างนี้สีก็เป็นงสี

นอ,น,น,อนอยู่พูดอ้าวมันเป็นยาเมคองโอ้แก oh. ่ขึ้นเมืองเล้ยใครนี้มันเป็นยาผัวอันนี้นะ <c oughs> แก่ขึ้นเมืองคอนโดนนเลยกุหลาบเสียมันงับขึ้นมาไปตันนอนนั้นเพรสนใจอย่างเลย ทายลงมีสายายคนนี่เลยเอามีบ้มกไอ้เม้นไหมุนอย่างนี้นะฮู้ฮู้นูู้้นู่อ่้ฮ้ฮู้อู้ฮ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 นีฮู้ฮก้อู้ฮู้ฮ้ฮา้ฮู้้นู้ฮูู้้ฮู้ฮู้าู้้ฮู้้้ฮู้ฮ้อู้ฮู้ฮู้ฮู้้ฮู ยังเอานอนอย่าเป็นวิอย่าเป็นลมโยแลนด์เอาเนี่ยป้าโอ้โเจ็บลองมันด้วยมันเปนหญงเนาะเออตอนนี้รับตาเออตนี้รับตา

มนต้องมีทางรอดเด๋ยแเราคือผิดคุ้มไยกว่าอ๋มึงจะงงยืนยืนยุ่ิสิแข่งไว้รอดข้างกูเห็นอันนี้ตัวยางต้องเตาหนักปะ เปนอมไล่่ายเออเห็นแต่ขนมี่นายเคาใส่าเตาเอ้ยจะเป็นนลี่หอเทอาตั้งโบมีน้ำเนาะ Để đi Tên lúc đi xong hả lúc có hiện oh, okay, no. <laughs> tổ yên trong giang nừng bé

ดูยวยดบะหลา,หายตฮะเอมี่ลงไปว้าวน้ำเราดเมานำเอมี่บองสิกวงอกลวงเล็กองเลขยังออกเลขยังรเล่าใ <c oughs> ส นี่แต่กระหมูหมูตับใช่ป่ะอ๋อขนาดยาวมาซูงเบอร์ตับอู้หมูป่าเนี่ยฮัลูกหมูป่าขัดคนบ่ฮะขัดคนบ่เออขัดคนชั้นคนชิคขัดอันนี้ไว้ปะเปันยานคนตกไปหมูกินเลยได้เขี่วมันใหญ่ๆเขี่วมันใหญ่ๆเลยลูกไปัญญามันชอบหาเพื่นกินอืมเอ็มมี่ไทยพบปะป้าป้ากระหมู

ตัวกวงหมดอะไรเลยตัวแบะะฮะอยู่นอกกูนะเอาไปถ่ายอยู่นอกแล้วมยังือยังยังมือถ่ายลูกอยู่นอกมีใค่ยังม่มีักวางอีายนก่ลายตเลยนะตัวเมย์ตกเป็นดาตไดกตัอ้ายนะตกกได้กับมี่ตุได้ตอ้าย

แตะแก้งม่ใช่แล้วชัดก็ทีินีหน่อยกับเก่าใช่เ่าของแม้บุรีอ๋กำลังกำลังอนั้นกำลังเตะ ต่อมาเลยหมูน้อยนี่กระโลกเนี่ยน้อยสักนิดนึงวะลิีหลุม